กำลังบอกให้นายหน้าพรชัย ไปเจรจาคุณพ่อเจ้าของที่ครับ <coughs> ว้า อากาศหนาวครับพี่น้อง ให้คุณพ่อเจ้าของที่ออกมาดูครับว่า เอาไม่ลงครับทำยังไงต่อนะครับ แกว่าอยากได้เป็นสระนะครับ นี่เอาไม่ลงครับผม หินครับ ดูครับดู ไปซื้อน้ำมันมาเมื่อเช้าครับผม32 บาทแล้วครับ ตอนนี้ อีกหน่อยก็จะไปแตะ35ครับ B7 เอาบ้านไปไหม เอา <laughs> ใส่หน่อยแท้ ย้ายแปลงครับเดินลัด ทุ่งมา ประมาณ500 เมตรครับพี่น้อง แปลงที่เราจะขึ้นไปใหม่ต้องเลี้ยวขึ้นตรงนี้ครับ โอ้บาดาลเจาะไว้นี่เลย โอ้ย
เดียวกันที่ของข่อยนี่ไหม
ดอกจานบานแล้วตัวทองนา สิ้นเดือนกุมภาอุ้ยมกราเอง <laughs>
ต้นเดือนกุมภา
มีนาเมษายนโอ้งามอีหลีว่ะ
เมืองอุดรดอกจานขอนแก่นเมืองดอกคูณยังว่าสิ
บ่
ฉายาเมืองอุดรนี่ดอกบัวยังว่า
หนองบัวลำพูเมือง <laughs> ทะเลป่าอ้อยครับตอนนี้ <laughs> ครับ
โอ้ยป้าอ้อย โอ้ยแถวนั้นเขาเจ้าเนี่ยรถอีแตนวันนี้ที่เฮียนมันจะให้จะพูดน้ำจะสวน
อ๊าดงามเนอะวะ
ไปแล่นคุณเราไปแล่น
มันเป็นตะกินได้อยู่นี่มันคือบ่กินได้เหรอ
แต่กี้เป็นเด็กน้อยกิน
มันคือดอกแค่นี่ดิเนี่ย
น้ำหวานไม่ได้กินเด็กน้อยนะ
ฮะ
กินน้ำหวานไม่ได้กินอ่ะ
โอ้ยนี่แม่
มันมีน้ำหวานของมันอยู่ในเหยื่อของมันอยู่ในไข่ขาวๆน่ะ
ว่าดอกแค่กับ ตัวก็ได้ดินี่เนาะแม่นบ่
ดอกแค่เหลืองดอกแค่แดง
ดอกแค่แดงวางสิโอ้ โอ้งามงามครับ โอ้ยอยากกลไปปลูกไว้บ้านซุปเปอร์ยาวเด้วะ
โอ้เขาหาซื้อกันเนาะมันถูกๆไว้ข้อมูลได้ขายมันได้กกใหม่น้ำให้น้ำหนาข้อมูล
ฮะ นี่ไหม แดงงามเนาะดอกอันนี้ไหม
เดี๋ยวเอารถงัดรถนี้แบบ
ให้เจเรามาเอาไปใส่ของครับ อย่างมักแซกมักแซกมาแล้ว อย่างไกลหลายก็เลียตน
เออเขาใจเย็น เวลาทำนี่ก็เสียเวลา ไปเป็นปุ่มเราเป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นอย่างนี้เราดอกจานเนาะ
เบิ่งงามนั่นบ่ว่ามันสิบ่เป็นดอกจังซี่เนาะ งามมันบ่มีดอกเลยโป่งใบโป่งหยังขึ้นมาปกติ
เราจะไม่ตายแล้วเจ๊ให้แห่งกันบ่
ใส่หมากมันเป็นไงครับ
ก็นี่นะเขาคิดว่าพอแต่จังหวะจะเปลี่ยนมา บานมันรูนนั่นบ่หั่นเขาขายเขาแตะหัวปี
อืม
บานต้นซ้ำนั่นน่ะ เขาขายเขาแตะหัวปี
อืม
มันสิบ่เป็นหมากนะเบิ่งแล้วดอกจานมันเป็นในของมันเนี่ยเป็นเม็ด
ก็เป็นต้นไม้อ่ะปีกายนี่เด้เขาขายเขาหัวปีนี่ปีกายนี่
ต้นมันเป็นเขี้ยบ่
เป็นในแตกออกมาเป็นเปียเลย
มันมีน้ำหวานมันเหรอ
นี่ตัวแต่ที่เป็นเล็กน้อยนี่เขากันไม่กินที่ตรงข้อบ่มัน
หวานอยู่ตัวเนี่ย
หวาน
ต้นจานก็ได้ปลูกเยอะ อนาคตอีก50 ปี
แต่กี้เป็นเล็กน้อยนี่เขากันกินเลี้ยงกล้วยเลี้ยงนี่มอง
<laughs>
ใส่กดมันนี่มันสิมีน้ำหวานของมันอยู่ที่
อืม
กันนกมันสิซ้อบ่
เออ
แต่ขึ้นมาแล้วแบบจาน
มา เดินครับ โอ้เหลือตนครับพี่น้องเอ้ยยางหลายก็ได้ แปลงนี้เอาไม่ลงครับ ขุดไม่ลง แข็งมาก เป็นหินครับ หินพลาน เดี๋ยวมาเอาแปลงใหม่ครับ น่าสงสารมากเลยพี่ใหญ่ของเรา โอ้ย ย่างไกลๆครับพี่น้อง โอ้ย ย่างมาแต่พุ้นครับ พุ้นน่ะ ช่วงนู้นครับ เสาไฟฟ้าเสานู้นครับ เสาไฟฟ้าแรงสูงครับ เสาไฟฟ้าแรงสูงนั่น เสานี้ครับ นี่ครับ เดินมาถึงตรงนี้ครับ เดินอ้อมมานะครับ ข้ามงานนามา มาหากินบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย ต่างถิ่น เพราะเงินครับ เพราะเงิน ทุกคนต่างดิ้นรนเพื่อเงินครับ เพื่อหนี้สินครับพี่น้อง ถึงแล้ว เจาะดูลน เจาะดู มีหินไหม โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ เยี่ยม <laughs> เออ จั่งซี้เนี่ยเว้ย <laughs> ลองเอาพุ้นเลย จะทางขึ้นตรงนี้ ลองเอาพุ้นเลย เฮ็ดตรงนี้ เอาลักหัวออกเลย ตรงนี้ เดินมาแสนไกลครับก็มาถึงนะครับแต่งทางเรียบร้อย เอาใหม่ครับ อันนี้ผ่านแน่นอนครับ เมื่อกี้นี่เอาไม่ได้ครับบ่อเมื่อกี้นี่ แม่ลังแน่นเลยครับ แข็งเกินครับ โอ้โหบ่อนี้สวยๆเลย นี่ บ่อนี้สวยงามครับบ่อนี้ ฮะ
สมกันในน้ำดิน ไข่ปูครับ
อาจารย์เขียวไปไหนเนาะอาจารย์เขียวเนี่ยเนาะ ฮะ เยี่ยมอยู่ครับ ผ่านผ่าน
ก้อนก็เทขึ้นมาพี่ก็ได้ ก็ได้ ก้อนใหญ่นะ
ครับ ก้อนน้อยครับ บ่เป็นหยังครับ ตักไปเลยก็ได้ มันอันงานผมมันนั่นอยู่ แพ็คส่งลูกค้าครับ ไป
บ่ตามหลักผม
อืม